ซึ่งถ้าเราดูในศักยภาพเติบโต 5 ปีนะค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เรามาดูนะครับ ตรงนี้มันเริ่มถอดใต้แล้วนะครับ ไปดู week เนี่ยเริ่มมาแตะโซนที่เป็น oversell นะใกล้ๆ30 แล้วนะครับ แล้วมีการถอดใต้นั่นเองนะครับ ซึ่ง swing low นะครับที่ส่งไป BOS ได้นะครับโซนนี้นะที่ส่งไป BOS ตรงนั้นเข้ามาที่ประมาณ 61.8 แล้วนะครับ 61.8 แล้วเขาไปดูใน time frame day เราวัดจากนี้แล้วมาตรงนี้นะครับ เป็น 61.8 ราคาที่เขาลงมานะครับ ถ้าลงมาคือช้อนต่อนะครับ ก็จะประมาณ3ไม้นะครับเหลือประมาณ3ไม้ กราฟทำ DB แล้วทำ low นะครับ DT ขออภัยนะ DT แล้วทำ low เพื่อดันราคาขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้นั่นเองตรงที่ส่งกราฟไป BOS ได้นะครับ BOS ได้ rally base rally โซนที่เป็น base ก่อนนะ ถ้าหลุด base ก็ต้องตรงนี้เลย higher low นะครับ low ที่สูงกว่า แล้วก็ดันราคาขึ้นนะครับ สังเกต oversell นะครับ ลงมาแตะที่ 30% พอดีนะครับ ใน time frame day นะครับ จุดที่เขาขึ้นจุดนี้เราจะขยายเข้าไปดูใน time frame H4 เราจะเห็น H4 โซนนี้ โซนที่เขาทำ DB นะครับ เป็นรูปตัว W นะดันราคาขึ้นนะ ตอนนี้ ผมน่าจะ buy โซนนี้แหละนะครับ โอเค ก็เท่านี้นะ สวัสดี